เชิญมดสองงาเลยว้าตัวน้ำเหลืองตรงตรงเชิญมดป้าทักทายสบายดีทุกคนมื่อนี้ก็เป็นมื้อชุดท้ายที่คอยอยู่ในป่าเนาะหากินในป่าแต่ตอนนี้ก็ คอยกะร่างจะไปหาลัดเสาไปหาอยู่หากินก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวเลยเอามาโหดบนนี้เอาพอกองหอยนะพี่น้องเลยก็ง้อยยิงตกแล้วพี่น้องเอ้ยผมใช้ขื่อขามัน งดเชล่ะยิงถือนแล้ว,ลว,ลวตกลงมาแล้วันไปต่อพี่น้องเอ้ยหาไม่เห็นนี่ไม่ท่านตายนะบ่หโอจะขึ้ชิเลอรมันเ้ามาหาแล้วไม่เห็นช้ำเหมือนคันก็ใกล้ๆลงมานะมีได้ช้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาต่อยเอาในยางมาเนี่ยเห็นห้อยมูพี่น้องความเมื่อกี้นี่โลดขากรความน,นันนี่หอยหมูป่าเนะี่ยตอนค่อยขามานะนี่เ่ทันเห็นห้อยมันนะขากรับเนี่ยเห็นแล้วห้อยมนะันนนาเอยลูกมันเนี่ยรูกมันน้ำเอามันแต่หมูเยอะเจอหมูน่า หมูป่าพี่น้องหากะคว้าไม่ไหม้เลยค่อยมาบางท่านนะมีที่พอได้นี่ด้เสียงนกโทงมีลูกมันนะหาลูกหอยลูกกะหมูงนะไม่ลุกอ่อนนะขนาดนอยเยอะขนาดเอามาที่นี้มีเห็นนี่หอยหน่ยตอนนี้ชุมพลทั้งสองคนกะตัดเสากพะพอดีมาบอดละพี่น้องเลย มงึงมีท่านกะท่านนั้นกูเลยบนนอนกะประเดี๋ยวไปสะเลิกผู้ไ,ไปรัดเช้ากะมีได้เพิ่เลยเพราะกระห้อยู่ช่องโตได้ยิงช่องบานกะตกผู้ลงมากะแลนกะยกกะยกไปคือเก้าพอช้อนมันยิงกัคือเดียวเอ <c oughs> าก็เลยไม่ได้เพิ่ม <c oughs> นี่นี่เพื่อกินก็กินของเก้าน,น,นี่แหละของเมื่อคืนนี่แหละนะ หนูวายได้มาเมื่อคืนนี้ประการเมื่อคืนนี้ก็ได้หนูวายมาตัวนึงอันนี้ก็เหาะกับของของมื่อวานนี่นี่กะบตอกมาคุ้นไปละอ่าตอกไม่จ่อเอาไปละเอาได้ช่องโกนะม,มื่อวานนีก่กินไปตัวนึงย่างตัวนึงปลานี่ก็ได้มาเมื่อคืนนี่ตายละปลาคอตัวเดียวไม่แล้วฮะหลังจากนี้จะคุ้มค่าทั้งช่องค้นกับจะให้ยืเฮ็ดกินแล้วก็จะเก็บเครื่องเก็บของเมื่อมื้อนี้ ข้าวชอนเพิ่อนก็นกำลังจะตีกีนูเนาะเข้าเหากก็ยังมีท่านชุกอยู่ ตอนนี้นึงเข้าหา้าวกระซุกแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะปีกป่าต่อป่าคอตัวนึงบอสอนเพิ่งจะอบหนูอบหนูไวายที่ได้มาเมื่อคืนนี้ละกินชองอยางแล้วมื่อนี้หน,น,น,นูพักแล้วบอสอนเพิ่งจะลามเอาเป็นเราไม่กระบังกะผู้ที่น้อยนึงมีหัวมันจะมืดหรือเปล่า ยันเต็มแลวพี่จ๊กแค่นั้นมาเขาลามโลดเต็มกับเพื่อนว่าจะเฮ็ดสองกับบ้างบอเพื่อนว่านั่นละ่ะไฟเจอมดุดสองงาเลย được chưa? quét quét mắt ta, ta. một cái ô, oh, đi nào.

่าโชวับอม,มาเด้อพี่น้องด้วยตามหนูวายเสื้อมุนรนะสงุนไพหน้าเลอผก็ยังอยู่ได้เสื้อวีดีมดดอเสื้อช่องกลางมีตำเแก้วนะ้ำไม้ต้มนำมากกินข้าวก,กินน้ำเดียวพี่น้อง 好啊，很好。嗯。 ไปรดัดกับหอกเห็นห้อยหมูป้าไปนกโพงจะแชวพี่น้องเอยกับหอกกับฮ้องมียิดว่าจะเป็นหมูป้าหนักยากที่เขายางออกไปแต่บ่อนนกโพงนะประมาณชิบันทีเี่านาคือกลับขึ้นมาห้อยหมูป่าบักเงยหนึ่งลุกม,มันอีช่องโตแมมนเขาอยู่ฮันตอนที่นกโพงน่เถออยู่ครับมันไม่ยิ่งหมูนะ ตอนนี้ค่อยกับบอชอนกากินข้าวแล้วเนาะหลังจากนี้ค่อยก็จะเก็บเครื่องเก็บขอ,องเมื่อแล้วบาทน,นี้นะบอสอนเพื่อนกระเตียงเรื่องเตียมของเพิ่งอยู่การสำรับคลิปนี้ค่อยกัขคอปิดคลิปลงเพลงชั้นนี้เนาะก็คอข้อมุกขอบเจอนําพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปติดต้นกันจบเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่